ปากกาอย่างเงี้ยหาไว้ใช้บ้าง มันเอาไว้เน้นส่วนที่สำคัญ
พี่อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมตอนนี้ไง
เฮ้ย ผู้นายสองคนมีอะไรกันปะ
นี่มิวอยู่วิทยา ที่มึงเคยบอกว่าเป็นแฟนเก่ามึงไง
แล้วถ้าเราอยากเริ่มใหม่ล่ะ
ชนตรงปากหรือว่าชนก้นแก้วดี
แพรมาแล้วค่ะ
หายไปนานเลยนะครับ
ใช่ค่ะเจอเพื่อนนิดหน่อยค่ะดื่มไปเยอะมากเลยเมาอะค่ะ
ไหวไหมครับไหวไหม
เดี๋ยวผมไปส่ง
จะดีเหรอคะ ฟาร์ม พอดีวันนี้วันเกิดเพื่อนแพรน่ะแพรมาให้กำลังใจเพื่อน แต่นี่แพรไม่ได้กินเลยนะแพรแพ้แอลกอฮอล์อ่ะแพรกินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยดื่มไปเยอะมากเลยเมาอ่ะเมามัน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 เมาอะค่ะ
นี่แพรคงคออ่อนมากเลยนะเนี่ย แค่น้ำเปล่าอย่างหน้าแดงเลยอะ
เหรอ
เออแล้ว แพรจะกลับบ้านเลยป่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปส่ง
อืมกลับเลยก็ได้จริงๆก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ
งั้นเดี๋ยว เราไปบอกไอ้กรณ์ก่อนนะว่าเราจะกลับแล้วอะ
ฮะอ๋อไปด้วยสิ
เออไปดิ กลับเลยนะ
กลับเลย
แน่นะ
อืมได้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พี่ว่าเราต้องเคยเจอกันที่เนี่ย
แล้วครับพี่
จริง
แต่ผมไม่เคยไม่เคยเห็นพี่เลยนะ
สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีครับ
บังเอิญจังเลยนะคะ
เอ่อคือพอดีผมว่าจะไปส่ง
อยู่กันก่อนดีกว่าฟาร์ม อุตส่าห์เจอพี่หมอทั้งที
นี่เป็นไงบ้างกวิไปสอนอ่ะมีนักศึกษาหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือเปล่ายะ ไม่ตอบอ่ะ
จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมก็สำหรับช่วงนี้นะครับใครที่อยากฟังเพลงอะไรก็เขียนให้กันขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวก็ถ้าร้องเพลงไหนได้ก็จะร้องให้ฟังนะครับ
อุ้ยนักร้องร้านนี้คือดีอะแก วันพุธนี้ฉันไปไหนไม่ได้เลยต้องมากินข้าวที่นี่ยังหนุ่มยังแน่นทั้งนั้นเลยอะ
จริงเหรอ น่ารักอะ
เออเป็นไงบ้างอยู่มหาลัยเล่าให้ฟังหน่อยสิฉันไม่ได้ไปไหนเลยอะเฝ้าแต่หอพัก
ก็ดีเรื่อยๆ
ม
เออสำหรับสาวสวยสามคนที่นั่งอยู่ทางด้านนั้นนะครับ อยากจะฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ หรือว่าจะให้ผมร้องเพลงพิเศษ ให้กับคนพิเศษดีครับ
เดี๋ยว ฉันขอตัวแป๊บนึงนะ
จ้ะจ้ะ
เอองั้นเดี๋ยวเพลงพิเศษเนี่ยเรากลับมาฟังกันหลังเบรกนะครับขอบคุณมากครับผม เอออาจารย์ครับ อาจารย์ เออคือผม อยากจะมาขอโทษอาจารย์เรื่องกระทู้ในบล็อกของมหาลัยอะครับ คือจะให้ผมรับผิดชอบยังไงก็ได้เลยนะครับ
นายภูเบศร ฉันขอพูดตรงๆกับนายนะ นายไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะ ไม่เห็นต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรในตัวฉันเลย ถ้าหากว่าข่าวนั้นเนี่ยนายเป็นคนทำ ฉันก็เอาเรื่องนายไปนานแล้ว แต่นี่ฉันรู้ไง เพราะมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้น นายเลิกคิดมากได้แล้ว
ก็ได้
ฉันขออะไรนายอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้ครับอาจารย์อาจารย์จะขออะไรก็ได้เลยครับ
ฉันขอให้ นายกับฉัน ไม่ต้องเจอกันอีก เรื่องมันจะได้จบเร็วๆ นายทำให้ฉันได้ใช่ไหม
ครับ ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราเจอกันข้างนอกแบบนี้เนี่ย เราก็ยังคุยกันได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ฉันว่า นายออกมานานไปแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเสียงาน
เออ
เข้าไปเถอะ
ใช่จริงด้วยงั้นเดี๋ยวผมขอกลับเข้าไปก่อนนะครับ เออแต่ว่า อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะครับ อยู่ฟังเพลงพิเศษก่อนนะครับ ผมมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมอบให้กับคนพิเศษของผม แล้วผมก็หวังว่าเขาจะได้ฟัง
ไม่เคยจะคิด ให้เราผูกพัน เรื่องเธอกับฉันยังมองทางไม่เห็น ก็อยากจะหวังให้ไกลกว่านี้แต่ติดที่ฉันนั้นลังเล ก็ใจ หวาดกลัวความสัมพันธ์ในแบบนี้
มาแรงมาก
หวาดกลัวความรักที่มันไม่
พี่หมอครับผมว่า
อืม
พี่ไม่ไหวแล้วนะครับกลับบ้านดีกว่าไหม
เอ้ย ระดับพี่แล้วไหวอยู่แล้วแค่มึนนิดหน่อย
ผมว่าพี่หมอดื่มน้ำ
น้ำเปล่าค่ะพี่หมอทานซะหน่อยนะคะจะได้ดีขึ้น
ไม่ไม่เป็นไรครับเออ
อุ๊ย ขอโทษค่ะเดี๋ยวแพรเช็ดให้นะคะ
เราว่าโอเคแล้วแหละ ขอบคุณมากแพร พี่หมอนี่ ยิ้มเก่งจังเลยนะครับ หน้าตาก็ดีคารมก็ดี น่าจะมีคนชอบเยอะนะฮะ
อืมก็ไม่น้อยอ่ะ อากรไม่ชอบเหรอ
ก่อน พวกเรากลับกันเลยดีปะ
เออกูก็ไม่ไหวละ
เฮ้ย พี่กลับด้วยดิ ไม่ไหวแล้วเหมือนกันว่ะ
แต่แพรยังสนุกอยู่เลยอะค่ะ
แพรอยู่ได้นะไม่ต้องเกรงใจเราจริงๆเราขอกลับก่อนดีกว่า ไม่ไหวกันหมดแล้วอะ
มาค่ะเดี๋ยวแพรช่วย
ก่อน พี่ขับรถไม่ไหวว่ะ ส่งที่คอนโดหน่อยได้ปะ
พี่ฟาร์ม มึงไปส่งพี่หมอกูดิ
แต่เราต้องไปส่งเนื้อแพรนะ
แต่แพรยังเพลินอยู่เอ้ยแพรหมายถึงว่าไปส่งพี่หมอก่อนก็ได้อะค่ะ ไปเดี๋ยวแพรช่วยค่ะไปค่ะ ฮึบ
ไป
เราว่าแพรไม่ไหวหรอก เดี๋ยวเราช่วยเองดีกว่า เดี๋ยวแพรรอเราอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราจะกลับมารับไปส่งแพรที่บ้านนะ
แต่แพรอยากไปด้วยนี่นะ
ไม่ดีหรอกแพร ผู้ชายเยอะเลยอะแล้วพี่หมอก็เมามากด้วยอะ เราเป็นห่วงอะ
ไหวปะพี่
เดี๋ยวแพรเอากุญแจไว้นะ
ไหว
เอาประกันว่าเราจะกลับมารับ
ไปเถอะไปฟาร์ม
ไป
โอ้
แพร กลับมาแล้วค่ะ
เออเมื่อเย็นน่ะแม่เราโทรมาด้วยเพลง บอกว่ารู้เรื่องแล้วที่เราเอ็นข้อเท้าฉีกอะ สงสัยพี่ไบร์ทเนี่ยต้องไปหลุดอะไรแน่ๆเลย <sighs> นี่ยังโชคดีนะที่เราแก้ตัวไปแล้วว่าใกล้หาย ไม่งั้นมีหวังโดนตามกลับบ้าน
พี่ไบร์ทนี่เขาดูสนิทกับครอบครัวน็อคมากเลยเนาะ
อืม ก็จริงๆทุกเย็นวันเสาร์เนี่ยแม่พี่ไบร์ทก็จะพากันมากินข้าวที่บ้านเราอะ แต่ว่าเราก็อ้างนะว่ามีติดเรียนบ้างทำกิจกรรมบ้างก็เลยไม่ต้องไป
ครอบครัวน็อคดูอบอุ่นดีจังเลยอะค่ะ เมื่อไหร่น็อคจะพาเพลงไปที่บ้านบ้างล่ะ
เพลง เราว่า อย่าพึ่งเลยดีกว่า คือที่บ้านเรานะ ถ้าพาผู้หญิงไปเจอพ่อกับแม่เนี่ย มันจะแสดงว่าจะแต่งงานกันอะ
แสดงว่า น้องไม่คิดจะจริงจังกับเพลงหรอคะ
อ๋อ เพลง ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือ น็อคกับเพลงเราก็ยังเด็กกันอยู่เลยอะ ไปบ้านน็อคตอนเนี้ย เราว่ายังเร็วเกินไปอะนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพลงเข้าใจ
เช็ดหลังให้หน่อยดิ
กอน ไหวไหม
ไหว เดี๋ยวกูพาพี่หมอเข้าไปก่อนแล้วกัน ไปเรื่องแล้วเถอะ ขวางทางก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ได้ได้
ค่อยๆนะพี่ นิดนึง จะถึงละ ค่อยๆลงพี่
คงมีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า อยู่เดียวอาจ